สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่channel อ้ายกะปอมกลิ่นไออีสานนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ท่อให้น้ำจิ้งหรีดนะครับ ก่อนอื่นจะซื้อนี่เป็นท่อขนาดสองนิ้วนะครับ เพื่อจะมาผ่าร่องเพื่อจะยัดไว้ยัด ผ้านะครับ ผ้าที่ให้น้ำจิ้งหรีด นี่เรามาทำการด้วยการเอา ไฟเบอร์มา ตัด ให้เป็นร่องก่อนนะครับ หลังจากที่เราผ่าร่อง ของท่อแล้วนะครับ ที่จะเอาไว้สำหรับใส่ผ้านะครับ ผ่าร่องเพื่อไว้ใส่ผ้าให้น้ำจิ้งหรีดตัวนี้นะครับ ยัดเข้าไปในร่อง แต่ก่อนที่เราจะทำเราต้องขัดพื้นผิวด้านข้าง เพื่อให้จิ้งหรีดไต่ขึ้นมากินน้ำได้นะครับ คือใส่ ใส่ใบเป็นใบกระดาษทรายขัดนะครับ เพื่อจะขัด ตัวท่อให้มีพื้นผิวหยาบ จิ้งหรีดสามารถไต่ขึ้นมากินน้ำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการขัดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาขัดพื้นผิวก่อนนะครับ หลังจากที่เราขัดเสร็จแล้วครับ ผิวก็จะ ออกเป็นหยาบๆอย่างนี้ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ปิด ตัวท้ายท่อด้วยข้องอนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็จะนำผ้า มายัดใส่ร่องนะครับ เราจะมาปิด ปลายท่อนะครับ นำเศษผ้ามายัดนะครับ ลักษณะการ ยัดกระดาษเข้าไปในร่องนะครับ วิธีการยัด ใช้ไขควงงัดตัวร่องแล้วก็ นำคัตเตอร์ เศษผ้าลงไปเลย
ทำการตัดออกครับ
พอยัดผ้าเสร็จแล้วครับ เราก็พับครึ่ง พับครึ่งแล้วก็ยัดทิ้งเข้าไปนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ใส่น้ำให้จิ้งหรีดนะครับ นี่จะเป็นผ้านะครับ ก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องอ้ายกะปอมกลิ่นไออีสานด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ